Wo fahren wir?
Nach Thailand.
Ja. Können wir fahren?
Ting Tong.
เอ๊ะ
Ting Tong Wife.
Nein.
Biba.
Why Ting Tong?
No, Biba.
What you call me?
Kangkok.
เพิ่งลงคลิปไปว่าจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กัน วันนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะ ของกินพร้อม เสบียงพร้อม แล้วก็เสื้อกันหนาวด้วย ไม่รู้ว่ามันจะหนาวแค่ไหน แต่ว่าเราจะขึ้นเขาด้วยไง ระหว่างการเดินทางไปก็มีอุบัติเหตุซะงั้น ทำให้รถติด แล้วก็การเดินทางของเราช้าไป 40 นาทีแน่ แฮงฟ้าวอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวจะปิดก่อนน่ะนะ จากเยอรมันไปสวิตเนี่ย ถ้าขับแบบ non-stop เนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ 8-9 ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่ามันดูมาราธอนเกินไปนะ ทั้งคนขับแล้วก็คนท้องด้วย 8-9 ชั่วโมงนั่งอยู่แต่ในรถก็ปวดดากอยู่เด้อจ้ะ ก็เลยตกลงกันว่าเราจะขับแค่ครึ่งทาง แล้วก็จะนอนค้างคืนที่เยอรมันก่อน เนี่ย ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้ว พักชมโฆษณา ดื่มกาแฟ แล้วก็เดินเล่นก่อนนิดนึง ก็รู้แหละว่าคนท้องเขาไม่แนะนำให้นั่งรถนานๆ ท้องแต่ก็อยากเที่ยวอยู่นะ แต่ก็จะดูแลตัวเองอยู่ วันนี้ใจมันก็รีบอยู่นะ เพราะว่าจะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวที่แฟรงก์เฟิร์ต มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่ง แล้วก็มีแต่คนบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เป็นร้านของคนไทย แล้วก็รสชาติ original จากไทยแท้ๆ เลยแหละ เขาว่าอย่างนั้นนะ ได้ยินอย่างนั้นมันก็หิวเลยสิ เนี่ย เข้ามาในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะ เราก็จะเห็นตึกสูงๆ เนี่ยเป็น main หลักเลยแหละ ไอ้เราก็พยายามถ่ายจะเอาผู้ชายด้านหลังด้วย เพิ่นก็หมุนไปหมุนมาจักเฮ็ดอีหยัง อ๋อ เพิ่นบอกว่ากำลังหาแผนที่ร้านอยู่ ถึงแล้วจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยากจะกินมากๆ ชื่อร้านซอย 22 นะจ๊ะ โชคดีที่ร้านยังไม่ปิด เห็นคนรอหน้าร้านก็แอบตกใจนิดนึง สิได้กินบ่น้อ อุตส่าห์ขับรถมาจากบ้านตั้ง 4 ชั่วโมง ฟังไม่ผิดค่ะ 4 ชั่วโมงจริงๆ ร้านเขาเป็นร้านเล็กๆ นะคะ แต่ว่าเขาตกแต่งบรรยากาศเหมือนร้านที่ประเทศไทยเลยค่ะ เจ้าของร้านแล้วก็พนักงานเป็นคนไทย ได้สั่งอาหารเป็นภาษาไทย รู้สึกว่ามันลื่นไหล ไม่ต้องคิดคำเลย นี่แหละคือร้านไทยโดยแท้ เครื่องดื่มมันต้องมีน้ำแข็งด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย มันฟินอะไรขนาดนี้ ได้กินชาเขียวรสชาติแบบไทยแท้ๆ สดชื่นมาก คิดถึงอ่ะ รสชาติชาเขียวแบบเนี้ย พี่ทอมบอกว่ามันอร่อยนะ แต่มันไม่ใช่สไตล์ฉัน พี่ทอมแกไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เสียดายที่ร้านนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยว ก็เลยสั่งเกี๊ยวทอดแล้วก็กุ้งเกี๊ยวทอดมาให้แกค่ะ แกบอกว่า เมนูนี้อร่อยดีนะ ทำไมเธอไม่ลองทำให้ฉันกินบ้าง อย่าว่าเด้อ ฉันเฮ็ดเป็นอยู่เด้ เดี๋ยวฉันจะเฮ็ดให้กิน และแล้วก๋วยเตี๋ยวที่รอคอยก็ได้แล้วจ้า อุ้ย หอมคักเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกที่รอคอยนานมากที่ไม่ได้กิน คือแบบโอ้ย ไม่รู้จะบอกยังไง คือมันฟินจริงๆ อย่างที่เขาล่ำลือกันมาเลยค่ะ รสชาติเหมือนประเทศไทยเลย บ่ผิดหวังอีหลีจ้า สมแล้วที่ตั้งใจขับรถมา 4 ชั่วโมง ตบท้ายด้วยของหวาน มีขนมถ้วยด้วยนะจ๊ะ mission complete แล้ววันนี้อิ่มไป 3 วัน 7 วัน ความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งของวันนี้คือกะว่าจะกินด้วยแล้วก็ห่อกลับบ้านด้วย คือนานๆ มาทีไง หิวจะได้กินอีก แต่พี่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่มีห่อกลับบ้าน เพราะว่ารสชาติมันจะไม่อร่อย เฮ้อ แอบเสียดายอยู่นะ
อิ่มมาก อ๋อ เนี่ยดูสิ อ๋อ ดีใจได้กินก๋วยเตี๋ยว
Das jetzt, weil du zu viel gegessen hast oder weil Baby?
Baby เอาโอนอิ่ม
Im Leo.
ตั้งใจมาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยไม่ใช่ทางผ่านที่จะไปเที่ยวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากก็เลยขอร้องพี่ทอมให้พามากินหน่อยเนี่ยกินเสร็จแล้วก็ต้องขับกลับมาโรงแรมอีกชั่วโมงครึ่งเลยจ้ะต้องขอบคุณในความใจดีของพี่ทอมนะคะ ที่เมตตาเมียและลูกคนนี้ คนท้องอะเนาะเวลามันอยากกินมันก็อยากคักอีหลี วันนี้เราก็มาพักค้างคืนกันที่คาร์ลสรูเอนะคะ1คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่อ อันนี้คือวิดีโอที่ถ่ายตอนกลางวันนะคะ แล้วก็วันนี้ช่วงประมาณ4 ทุ่มนะคะ นั่งตัดวิดีโอแล้วก็ทำวิดีโออยู่ในห้องน้ำเพราะว่าพี่ทอมแกดูทีวีเสียงดัง แล้วทีเนี้ยตอนนี้พี่ทอมหลับแล้ว ปิดห้องน้ำแล้วก็ทำวิดีโอไงอยู่ดีๆประตูห้องน้ำก็เปิดเองจ้า เอาแล้วแห่งเป็นคนขี้ย่านอยู่ขนลุกเลยอะ